ควรทำโฆษณา Lazada หรือ Shopee เดือนละกี่บาทดีนะคะ ถึงจะมียอดขายสูงๆ สวัสดีค่ะหมิวจากเพจพี่หมีดูแลร้านค้านะคะ ควรทำโฆษณาใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยเดือนละกี่บาทดีนะคะ จึงจะมียอดขายสูงๆนะคะ อันนี้ไม่สามารถตอบได้นะคะ เนื่องจากว่าสินค้าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ อยู่ที่ว่าสินค้าเนี่ยมีความนิยมแค่ไหนนะคะ มีราคาประมูลแค่ไหน แล้วก็มีปริมาณคู่แข่งแค่ไหนด้วยนะคะ แต่วิธีง่ายๆที่เราจะมาดูว่าเราจะใส่งบเท่าไหร่ดีนะคะ ก็ลองเอาข้อมูลของเดือนที่แล้วเนี่ยมาดูว่าเราใช้งบไปเท่าไหร่ได้ยอดขายกลับมาเท่าไหร่นะคะ เราก็ใช้วิธีการคูณจำนวนเท่าเข้าไปนะคะ โดยการเพิ่มงบเข้าไปนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะนับจากกรณีที่เราเนี่ยโฆษณาอย่างเดียวโดยไม่ได้ทำอย่างอื่นร่วมด้วยเลยนะคะ แต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าถามว่าจะใช้สักเท่าไหร่ดีนะคะ อย่างต่ำๆก็ไม่ควรจะน้อยกว่า ห้าพัน บาทนะคะ เพราะว่าได้ลองทำน้อยกว่า ห้าพัน บาท แล้วมันก็ไม่ค่อยมีคนเห็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เปลืองเงินด้วยนะคะ บางร้านเนี่ยเขาขายดีอ่ะได้หลายแสนอ่ะเขาก็ใช้อย่างน้อยๆก็หมื่นห้าสามหมื่นบางคนใช้เป็นแสนเลยนะ อันนี้ก็ฟังดูเหมือนโหดนะ แต่มันก็คือเรื่องจริงนั่นแหละนะ บางคนบอกว่าฉันไม่ไหวหรอก มันแพงเกินไป ก็ลองใช้วิธีอื่นประกอบรวมด้วยนะคะ อย่างเช่นการเพิ่มยอดมองเห็นวิธีอื่นๆนะคะ ซึ่งมีสารพัดวิธีเลยนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดโฆษณาและได้ลูกค้าจากหลายๆช่องทางมารวมกันนะคะ ใครมีคำถามนะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ